สวัสดีครับ ผม บีบอย สมาย
C J on the beat.
มีหลายคนถามผมว่าต้องเต้นนานขนาดไหนถึงจะเต้นได้ แต่ผมเริ่มเต้นตอนปี สองพันหก ปี สองพันเจ็ด ผมมีวิดีโอ เดือนแรกเลยที่ผมทำคือผมจะทำแค่ windmill กับ post ผมทำได้แค่สองท่า นอกนั้นผมจะทำอะไรไม่ได้ ปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ผมกำลังหัดโทมัส จริงๆผมโทมัสได้แล้ว แต่เวลาต่อรอบขามันจะไขว้ แล้วก็มันจะเดินมาทางซ้าย มันจะดูไม่ค่อยสวย ก็ footwork top rock ก็จะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ต่อมาในปี สองพันแปด footwork ผมเริ่มดีขึ้น ทุกอย่างจะเริ่มดูแน่นขึ้น จะเริ่มดูคล่องขึ้น flow ขึ้น แล้วก็ตอนนี้ผมจะเริ่มฝึกเป็น power move ข้างบนได้แล้ว Thomas handstand Thomas windmill halo ข้างล่างเริ่มได้แล้ว ตอนนี้ในปลายปลายปี สองพันแปด ผมเริ่มฝึกท่า airbow แล้วก็มัดมิลสองท่าครับ footwork ก็ยังไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรมาก ปี สองพันเก้า ผมโทมัส airbow โทมัส แล้วก็ตอนนี้เริ่มฝึก halo ไหล พอมู power move ล่างผมได้เกือบเกือบหมดแล้ว แล้วก็เริ่มมาฝึกเป็น footwork ฝึกเต้นเยอะขึ้น ช่วงนี้ power move จะไม่ค่อยพัฒนาอะไรมาก เป็นช่วงที่ช่วงที่น่าจะเรียกว่าตันเลยก็ได้ แต่ตอนนี้ผมไปพัฒนา footwork top rock บ้าง ปี สองพันสิบ เป็นปีที่ ผม power move ได้เยอะมาก ผมโทมัส ตอนนั้นผมได้ได้ AirTag มาใหม่ๆ ก็ เป็นช่วงที่ค่อนข้างบ้าซ้อมครับ ซ้อม AirTag บ่อยมาก แล้วก็ Airbow ขึ้นมือ Airbow ขึ้น ninety Airbow รับมือได้ได้หลายท่าเลยครับ ปีนั้น ปีที่ผมทำ power move combo ได้เยอะ แล้วก็ ซ้อมแต่ power move อย่างเดียว ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นปีที่ผมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มจัดเซต ปีนี้ผมพยายามจะทำให้มันครบทุกอย่างครับ Power Move Freeze Top Lock Footwork ทำให้มันครบทุกอย่าง แล้วก็เป็นปีที่ผมจัดเซต หมายถึงเซตตั้งแต่ตอนแรกๆ แล้วก็เริ่มฝึกตีลังกา ในหนึ่งราวที่ผมเต้นเวลาตอน Battle ผมจะเต้นยาวมาก พยายามจะเล่นให้ครบ แต่ก็ ไม่ค่อยมีท่าอะไรยาก แล้วมันจะเหนื่อย เหนื่อยตอนหลังๆด้วย ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันสิบเอ็ด นี้เป็นปีที่ผมเข้ายิมค่อนข้างบ่อย เกือบจะทุกวันเลย เข้ายิมไปซ้อมตีลังกา ต่อมาครับ ปี สองพันสิบสอง ปีนี้ผมจะเริ่มไม่ค่อยทำ power move เยอะ ปีนี้ผมจะเริ่มเต้นเยอะขึ้น แล้วก็ปล่อยฟรีสไตล์ จะไม่ค่อยเข้าเซตมาก ก็เข้าแต่จะน้อย แล้วก็เป็นปีที่ผมหัดท่าใหม่คือ Butterfly Twist Power Move แทบจะไม่ค่อยได้ทำเลย ก็ทำทำบ้าง แต่จะไม่ค่อยได้ทำบ่อย นอกจากเวลาตอนออกไปโชว์งาน ปี สองพันสิบสอง ผมเริ่มหัดเต้นอย่างอื่นมาด้วย ก็ ก็จะมี Basic House Locking Hip Hop ก็ Jazz Ballet Contemporary แต่ปีนี้ skill ผมจะไม่ค่อย up เท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้ปี สองพันสิบสอง ทำงานเยอะมาก สุดท้ายคือปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสาม ปล่อยฟรีแล้วครับ ผมปล่อยฟรีสไตล์ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ซ้อม จะเป็นทำงานซะมากกว่า แล้วก็ซ้อมเต้นแนวอื่น ซ้อมเต้นที่มันเอาไว้ใช้งานครับ ซ้อมเต้นแบบทำ routine อะไรพวกเนี้ย ใช้งาน เต้น dancer เต้น backup แล้วก็สอนบ้าง
Uh, I keep it player, buy some juice to play it safe. But check the resume, it's risky business in the A. A. And I've been witness to this history ever since the tenth grade. We went from rock and brace to tenth phase. I twist my A head to the side just for style. Or throw on the Gucci bucket with the fly, super fly. Wow, the Southern private known to shut it down. It ain't so country though, nigga. This ain't no going pal. I'ma say if you follow, wink.
ระยะการเต้นของแต่ละคนจะฝึกช้าหรือฝึกเร็วมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจ พรสวรรค์ก็มีส่วนแต่ผมว่ามันมีส่วนน้อย ยกตัวอย่างถ้าเผื่อสมมตินักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ซ้อมวันละสองชั่วโมงต่อวันกับนักฟุตบอลที่ไม่มีพรสวรรค์เลย ซ้อมวันละแปดชั่วโมงต่อวัน ถ้าผ่านไปหนึ่งปีคนที่มีพรสวรรค์อาจจะยังนำหน้าอยู่ แต่ถ้าเผื่อผ่านไปสักห้าปี ผมเชื่อว่าคนที่ซ้อมวันละแปดชั่วโมง นักฟุตบอลที่ซ้อมวันละแปดชั่วโมงจะสามารถ นำคนที่มีพรสวรรค์ได้ครับ ตั้งใจซ้อมสู้ๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมออกมาพูด ลองทำคลิปพูดดูบ้าง ถ้าเผื่อคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมีอะไรมาแชร์อีกแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิป ต่อครับ เราจะมีสินค้าขายในแอป Shopee แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ไม่เคยทำคลิปพูด ก็ถ้าเผื่อดีชอบ